แต่งงานกับสามีฝรั่งสามีให้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วให้เงินเดือนพ่อแม่ที่ไทยเท่าไหร่ทำไมไม่เห็นใส่ทอง อยู่อพาร์ตเมนต์ต้องเป็นคนที่จนแน่ๆเลย เอาเข้าจริงๆคำถามบางคำถามเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรู้จักกันเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปถามอย่างยิ่งนะคะ ทุกคน คนเราควรจะมีมารยาทนิดนึงค่ะ เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่จำเป็นต้องไปอยากรู้อยากเห็นนะคะว่าเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่ หรือว่าส่งเงินให้พ่อแม่ที่ไทยเท่าไหร่นะคะ ส่วนเรื่องไม่ใส่ทองและอยู่อพาร์ตเมนต์ต้องเป็นคนที่จนแน่ๆเลยขอตอบว่าเขาเป็นคนจนนะคะ แต่ว่าเป็นคนจนที่ไม่ได้อยากดูเป็นคนรวยอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนจนจริง ๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ไปดูถูกใครหรือว่าไปทำให้ใครเดือดร้อน ส่วนบางคนที่เป็นคนรวยและชอบใส่ทองมันก็เป็นเรื่องปกติของเขานะคะ เพราะไหมก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตใครนะคะว่าเขาต้องใส่ทองหรือไม่ใส่ทองค่ะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ช่วงนี้คือติดลบ ยี่สิบสาม องศา คือแบบว่าน้ำแข็งนั่นคือเกาะรถบัสเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้คือหนาวมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ อาหารของคนอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ไหมนี่คือขอแค่มีพริกเนี่ยอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เนื่องจากว่าไหมเป็นคนที่ทานง่ายอยู่ง่ายค่ะ ก็เลยมาอยู่ที่ต่างประเทศได้นะคะ ช่วงนี้ไหมก็ไปทำธุระที่ต่างเมืองบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ หวังว่าทุกคนยังคิดถึงไหมอยู่นะคะ ส่วนเรื่องอพาร์ตเมนต์นะคะไหมขอตอบว่าไหมรักอพาร์ตเมนต์หลังนี้มากๆค่ะ เนื่องจากว่าไหมกับสามีเนี่ยเราตกแต่งมาด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่บนห้างค่ะทุกคนจะทำอะไรก็สะดวกนะคะ แล้ววันนี้คนจนอย่างเราก็จะไปขายขวดนะคะ เพื่อจะไปซื้อข้าวกินค่ะ ขวดที่ประเทศนอร์เวย์นี่คือเราจ่ายเงินไปตั้งแต่ที่เราซื้อสินค้านะคะ ทุกคน ถ้าเราอยากได้เงินคืนเนี่ยเราก็ต้องเอาขวดมาขายค่ะ แล้ววันนี้ก็คือขายได้ประมาณ ยี่สิบห้า โครนค่ะ หรือประมาณ แปดสิบ กว่าบาทนะคะ แปดสิบ กว่าบาทนี่คือซื้ออะไรไม่ได้ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ทุกคน ได้แค่เป๊ปซี่ขวดใหญ่ขวดเดียวค่ะ และนี่เลยค่ะ ยี่ห้อของถูกสำหรับคนจนแบบใหม่นะคะ จะกระซิบว่ายี่ห้อนี้คือมันถูกแล้วก็ประหยัดมากๆจริงๆ ถามว่าการที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศจะสบายอย่างที่เราคิดไหม ไหมขอตอบนะคะว่าอะไรที่คิดว่าง่ายกลับยากค่ะ ส่วนอะไรที่คิดว่ายากกลับง่ายค่ะทุกคน ส่วนคำว่าสบายเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขและการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินไม่ได้นะคะว่าการที่เราย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยสบายหรือไม่สบายค่ะ ถามว่าแต่งงานกับสามีฝรั่งเนี่ยจะมีโอกาสเลิกกันสูงไหมขอตอบว่าเลิกกันสูงมากๆค่ะ ถ้าไม่รักกันจริงทุกคนต้องคิดดูนะคะว่าอย่างไหมนี่ไม่ได้ทำงานนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่มีรายได้นะคะ มีแต่หนี้ค่ะ แล้วก็สามีเนี่ยต้องเลี้ยงดูแล้วก็ส่งหนี้สินให้นะคะ ถ้าสามีไม่รักนี่คือสามีน่าจะเลิกกันไปตั้งนานแล้วค่ะ เนื่องจากว่าแต่งงานมาเป็นภาระให้สามีนะคะ ทุกคนนี่นั่งพากย์เสียงแล้วก็ขำไปด้วยค่ะทุกคนเอาเป็นว่าทุกวันนี้สามีใหม่ก็ได้แต่งงนะคะว่าเอ๊ะฉันทำงานแล้วทำไมฉันเลิกงานต้องมาทำกับข้าวให้เธอทานเนี่ย เนื่องจากว่าใหม่เป็นคนที่ชอบชมเขาค่ะว่าเขาทำกับข้าวอร่อย เขาก็เลยขยันทำทุกวันเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะฝีมือคนทำกับข้าวนะคะ